สวัสดีครับแม่คร
สวัสดีค่ะ
ั บ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาหาเซียนตองพอดีครับแล้วก็มาหา คุณแม่สมใจครับเพราะว่าคุณแม่สมใจก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นของในช่องเขยอีสานใต้อีกคนหนึ่งครับ เท่าที่ผมเคยเห็นคลิปคุณแม่สมใจที่ผ่านๆมาครับเลขของคุณแม่เข้ามาตลอดเนาะแม่เนาะ
เขาจ้ะแต่ว่าหานั้นมันตีเลขบ่แบบว่ามันจับเลขบ่ถูกนะจักมันสิแปลว่าจังใดเนาะ
อืม
จ้ะว่างวดที่แล้วจ้ะงวดที่แล้วพลาด
ครับครับ ก็มีหลุดอยู่พะอยู่งวดหนึ่งเนาะแม่
งวดหนึ่งจ้ะ
ครับครับ มาเฮ็ดคลิปของคุณแม่สมใจนี่สามงวด
จ้ะ
หลุดไปงวดหนึ่งเนาะแม่
จ้ะงวดหนึ่ง
งวดนี้เป็นงวดที่สี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับว่าคุณแม่สมใจฝันว่าจังใดได้แนวทางเป็นเลขตัวใดครับช่วงนี้ฝนก็ตกถ้าเสียงดังแน่ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้นำแน่ครับ
<laughs>
เพราะว่าบางทีเสียงฝนมันเข้ามาใน
เสียงฝน ใน
โทรศัพท์
จ้ะแม่นจ้ะ
ครับครับแม่ฝันนี่แม่ฝันได้จะคืนแล้วครับ
ฝันคืนวานจ้ะ
อ๋อเพิ่งฝันเนาะ
จ้ะ จ้ะเพิ่งฝันคืนวานก็บ่แม่นคืนดอกสิแจ้งแล้วล่ะ
ครับ
จ้ะเพราะว่า ลูกเพิ่นไปกรีดยางแล้วแม่ก็นอนบ่หลับเนาะก็มาฝัน
ครับครับ
ช่วงสิแจ้ง ฝันว่าขี่รถไปรถลูกชายนี่แหละจ้ะรถคันขาวเนี่ย
ครับครับ
ไปกับลูกชายแล้วก็ กับผู้หนึ่งที่เพิ่นใส่ชุดขาว
ครับครับ
จ้ะเพิ่นถือขาวเนาะ
ครับ
ก็ขี่ไปนำเพิ่นขี่ไปจะไปหม้องใดดอกไปนำป่าไปเรื่อยๆไปนำทางเขาป่าเขาหยังไปเรื่อยๆนะ
ครับ
จ้ะก็เลยไป ขี่รถไปก็พอดีลูกชายเพิ่นก็ไปจอดหมู่บ้านหนึ่งนั่นมันเป็นหมู่บ้านเก่าๆดอก
ครับ
บ้านอยู่ในป่า
อ
เพิ่นืก็ขี่รถไปแม่ก็ว่าโอ้ยคือขี่รถบุกป่าบุกดงแท้ลูกรถใหม่ๆบ่แม่นมันขูดหมดละบ่ว่าซั่น
ม ครับครับ
จ้ะขี่ไป บัดนี้ก็ ลูกไอ้ ผู้ที่เพิ่นถือขาวนุ่งขาวนั่น
ครับครับ
จ้ะเพิ่นก็ลงไปในหมู่บ้านนั่นล่ะก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้หยังหลายอยู่จ้ะหลายคนเป็นหมู่บ้านเก่าบ้านเก่าๆบ้านในป่านั่นล่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ทีนี้ก็ลงมานี่ก็แม่ก็เลยย่างขึ้นรถบัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ย แต่ก่อนว่าเพิ่นบวชบัดนี้คือจังมาใส่ชุดขาวเนาะหรือญาติโยมเขาว่าบ่ว่าซั่น
ครับครับ
จ้ะแม่ก็เลยนั่งขึ้นรถย่างขึ้นไปนั่งเทิงรถลูกชายก็ขับไป
ครับ
จ้ะก็ฮู้เมื่อจ้ะขับไปนำป่านั่นล่ะขับไปนำทางทางน้อยๆมีแต่ป่าข้างทางขูดรถขวกขากขวกขากนั่นล่ะจ้ะ
ครับครับ
<laughs> จ้ะ
โอ
ก็ฮู้เมื่อ
้ ก็คือว่ารอบนี้แม่ฝัน เกี่ยวกับรถตะของได้นั่งรถ
จ้ะนั่งรถกับลูกชายจ้ะ
จนตื่นเนาะแม่เนาะ
กับมันฝันแบบกับฝันบ่โดนดอกฝันแป๊บนึงก็ฮู้เมื่อ
อืม ครับครับ
จ้ะเพราะว่าหลานเพิ่นตื่นนะเพิ่นอื่นหายาจ้ะ
ครับครับ ก็คือว่ารอบนี้คุณแม่สมใจเนี่ยฝันว่าตะของได้นั่งรถของลูกชาย
จ้ะ
ครับก็คือเป็นรถ กระบะ
สีขาว
สี สีขาวสี่ประตูที่ว่า
สี่ประตูจ้ะ
เพิ่นขับออกไปเมื่อกี้เนาะครับแม่
จ้ะจ้ะขับออกไปตะกี้จ้ะ
ครับครับ ในรถนั่นมี คนถือศีล
จ้ะถือศีล
ก็คือเพิ่นรักษาศีล
ขาว จ้ะรักษาศีลแต่ก่อนเพิ่นบวชจ้ะบัดนี้ก็ว่าเพิ่นบ่ได้บวชเพิ่นขี่รถนำ
ถือ ครับ ครับ ครับแล้วก็มีลูกชาย
จ้ะกับลูกชายเพิ่น
แต่แม่นี่นั่งอยู่ท้ายรถแม่นบ่ครับ
นั่งอยู่เบาะหลังจ้ะ
เอาเบาะหลังก็คือในรถนำกันนั่นล่ะ
ในรถนำกัน
ครับก็คือไปในสถานที่หนึ่งก็คือเป็น
เป็นบ้านเก่าๆจ้ะเป็นหมู่บ้านเก่าๆมันเก่านะเป็นคืออยู่นำป่าเลยมันมีแต่ป่าอ้อมแต่หมู่มันมีบ้านแบบบ้านกำลังบ่ใหญ่ได้กระปอกกระแปงนะ
เป็นบ้านคนเฮานี่บ่ครับแม่
บ้านคนจ้ะแต่ว่ามันหั้งเป็น หมู่บ้านจั่งได้อยู่นำป่า จ้ะบัดนี้ก็เลยเพิ่นก็ลงไปเพิ่นก็ย่างไปแม่ก็ยืนอยู่บัดนี้
อืม
เพิ่นย่างออกมาแม่ก็เลยว่าอุ้ยเพิ่นถือขาวนุ่งขาวสงสัยตะกี้เพิ่นบวชเพิ่นย้านเขาว่ามากับพระมากับแม่ออกบ่ว่าซั่นนะ
ครับครับ
จ้ะก็เลยย่างขึ้นรถ เพิ่นก็ขึ้นรถก็เลยลูกชายก็ขับไปขับบุกป่าบุกดงไปละทางน้อยๆคือทางเกวียนสมัยก่อนนะทางดินนะ
ครับ ครับครับ
จ้ะ
อืมแม่เราแม่เห็นชาวบ้านนี่เขาแต่งชุดแบบใดในความฝัน
ก็เลยว่า ชุดธรรมดาเฮานี่ล่ะจ้ะแต่ว่าอัน มีผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
จ้ะ บ้านก็บ้านเก่าๆคือเป็นบ้านมุงหญ้ามุงหยังแต่สมัยแต่ก่อนนะ
อ๋อ ครับครับเฮาบ่รู้จักเพิ่น
บ่รู้จักบ่เคยเห็น
ครับ
จ้ะ
อืม
บ้านเก่า
แม่แล้ว ถ้าฝันแบบนี้เนาะครับแม่สิแก้สิตีตัวเลขแบบใดครับ
แม่ก็บ่รู้จักสิตีคันว่าสิเอาทะเบียนรถก็มีแต่ทะเบียนรถลูก
ก็คือแม่ตีใส่ทะเบียนรถคันนี้เลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ สิตีใส่ทะเบียนรถคันนี้จ้ะ
ครับอันนี้คือ
8143
แม่ยกขึ้นก็ได้ครับ
แต่ จ้ะ
นี่คือ 8143เนาะ
อันนี้ 8143ทะเบียนรถของลูกชาย
ครับครับ
จ้ะแต่สิตีเป็นไปอีกแนวหนึ่งก็แล้วแต่พี่น้องสิตีเอา
สิตีเอาเนาะ
จ้ะเพราะว่าแม่ก็
ครับเพราะว่า แม่สมใจครับที่เว้าสู่ผมฟังนะครับท่านผู้ชมคุณแม่ว่าน่าสิเกี่ยวกับรถแน่นอนเพราะว่าได้นั่งแต่รถครับก็คือขาไปแต่ไปเห็น ในหมู่บ้านน่ะมีแต่คนแก่ครับ
คนเฒ่าคนแก่
คนแก่คนเฒ่าครับแต่คุณแม่บ่ตีครับก็คือว่า
ให้พี่น้องตีเอา
ให้พี่น้องตีเอาครับ
จ้ะ
ถ้าตีไปอีกมันสิหลายโตเนาะแม่เนาะครับเพราะว่า
แม่นจ้ะ <laughs>
คุณแม่มายึดเอา รถคันที่คุณแม่ได้ขี่ไปครับ
จ้ะ
ก็คือทะเบียน8143ครับท่านผู้ชม
จ้ะ8143 จ้ะ
ครับให้ดูให้ท่านผู้ชมนำไปตัดเอาครับ
จ้ะตัดเอาจับเอาถ้ามักเนาะจ้ะถ้าบ่มักก็แล้วแต่ถ้ามักก็ลองเบิ่ง
ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะแม่
จ้ะความฝันก็คือว่าล่ะความฝันเนาะ
ครับ แม่แล้วไอ้รถคันนี้แม่ตั้งแต่ออกมานี่แม่เพิ่งฝันเห็นบ่ครับหรือว่าจั่งใด
รถคันนี้บ่
ครับเคยออกบ่แม่เวลาฝันเห็น
มันก็ มันออกส่วนหลายมันสิไปออกเลขลาวเลขหุ้น จ้ะออกตลอด
อืม ครับครับ
8141จังซี้
ครับ
จ้ะเลขลาวเพิ่นก็เคยออกออกดู
โอ้
ลูกชายก็ถือมาตลอดอะเลขลาวเลขหุ้นเพิ่นน่ะเพิ่นซื้อเอา
ครับครับ
มันสิออกหุ้นออกลาวดูแต่ว่าไอ้8118นี่มันเคยได้ออกบ่เลขใหญ่
อืมก็บ่แน่แม่มันก็สามารถมาได้ตลอด
83มันก็ออกไปแล้วเนาะ 83 38มันก็ออกไปแล้ว
ครับครับ
จ้ะวัวหันมันก็ออกแล้วจ้ะ
แม่น
นั่นแหละแต่ว่ามันต้องตัดซื้อเพราะว่ามันเป็น4โตเนาะ
ครับ ครับครับ
จ้ะ
อืม
นี่881หรือว่า84บ่ค่อยออกแต่ว่า83นี่ออกอยู่
ครับ
83 38นี่ออกจ้ะ
ครับ ก็คือว่าคุณแม่เท่าที่เคยฝันเห็นรถคันนี้เนาะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่แล้วมันสิไปออกเลขลาว
จ้ะ
อ๋อลาวพัฒนา
จ้ะลาวพัฒนาพวกหุ้นพวกลาวนี่เพิ่นสิออกดูเลขหุ้นก็ออกดู
มากกว่า ครับ อืม ครับครับ
จ้ะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าในรอบนี้ครับคุณแม่สมใจฝันว่าได้นั่งรถไปกับลูกชายแล้วก็ คนที่ห่มขาว
ห่มขาวถือศีล
ครับถือศีลครับ
จ้ะ
ไปในสถานที่ก็คือเป็นหมู่บ้านเก่าครับแล้วก็ในหมู่บ้านนั้นมีแต่คนแก่
จ้ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่เป็นคนแก่ทั้งหมด
จ้ะ จ้ะ
ครับ แล้วก็พอไปสถานที่นั้นเสร็จคุณแม่ก็ได้มาขึ้นนั่งที่รถแล้วก็ขับเข้าไปในป่า
จ้ะมันจะเป็นทาง
ไม่รู้จะไปที่ไหน
ไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับครับ
ไปเรื่อยๆก็จนหูเมื่อนั่นแหละ
ครับ
จนหูสึกโตตื่นหลานอื่นนั่นแหละ
ครับคุณแม่สมใจก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับรถที่ตัวเองนั่งแน่นอนครับ
จ้ะ จ้ะ
เลขทะเบียนรถก็คือ8143ครับท่านผู้ชมถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ให้ตัดด้วยครับ
จ้ะ
ครับ
ตัดซื้อเอาจ้ะ
ครับก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะแต่สำหรับความฝันคุณแม่บอกว่าให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยแก้ดูครับว่าฝันลักษณะแบบนี้จะตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนครับ
จ้ะ จ้ะเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายก็แก่เอา
งวด ครับ
จ้ะถ้ามัก
ครับ งวดของวันที่ 16 สิงหาคม 66 ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆครับที่มาแบ่งปันมาเล่าประสบการณ์ความฝันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแม่